สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเนื้อหากันนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย เปิดด้วยประเด็นที่ผมว่า เออสะดุดใจมากเลยคือ แนวคิดเรื่องหยุดเพื่อรู้ทันใจตัวเองนะครับ มันชี้ว่าชีวิตยุคนี้แบบเต็มไปด้วยความเร่งรีบจริง ๆ เนาะรีบตื่น รีบไปทำงาน รีบตอบแชทอะไรแบบนี้ครับ ตามที่ข้อมูลบอกเลย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ความเร่งรีบที่ว่านี้แหละค่ะที่ข้อมูลเขาเชื่อมโยงโดยตรงเลย กับการที่เราขาดสิ่งที่เรียกว่าสติไป
อือฮึครับ
การหยุดเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมา เพราะว่าเอ่อในเนื้อหาที่เราดูกันมานะคะ เขาอ้างหลักการที่ว่าผู้มีสติย่อมรู้ความเป็นไปของจิตตนเอง
อืม
คือถ้าเราไม่เคยหยุดพักเลย เราก็แทบไม่รู้จักใจตัวเองเลยจริง ๆ ค่ะ
นั่นสินะครับ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามที่แบบชวนให้คิดต่อนะครับ ว่าที่เราวิ่งวุ่นกันทุกวันเนี้ยเรากำลังใช้ชีวิตจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่การพยายามหนีอะไรบางอย่าง หรือความสุขที่เราคิดว่ามี จริง ๆ มันเป็นของจริงไหม หรือเราแค่ไม่กล้าหยุดเผชิญหน้ากับความทุกข์ข้างในหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วผลที่ตามมานะคะของการที่เราไม่ค่อยหยุดดูใจตัวเองเนี่ยก็คือการที่เราถูกขับเคลื่อนไปง่าย ๆ ด้วยเอ่ออารมณ์ ความคิดที่มันผุดขึ้นมา โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้ตรวจสอบมันก่อนเลย สิ่งนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าความไม่รู้ทัน ซึ่งข้อมูลก็ชี้ชัดนะคะว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยของความทุกข์หลาย ๆ อย่างในชีวิตเรา
ครับครับ ในข้อมูลที่เรามีเขายกตัวอย่างเรื่องการตอบสนองอัตโนมัติที่เกิดจากความไม่รู้ทันไว้น่าสนใจมากเลยครับ อย่างเช่น พอมีความโกรธแวบเข้ามาปุ๊บ ก็อาจจะเผลอพูดคำแรงๆออกไปเลย
ค่ะค่ะ
หรือพอกลัวปั๊บก็รีบตัดสินใจผิดพลาดไป หรือแม้แต่ตอนเห็นคนอื่นได้ดีกว่า ก็เกิดความรู้สึกอิจฉาขึ้นมา แบบไม่รู้ตัวเลยว่าลึกๆใจเราขาดอะไรอยู่
ใช่ค่ะ ตรงนี้เองเลยค่ะที่สติเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก เนื้อหาที่เราศึกษากันมา เขาเปรียบสติไว้เหมือนเอ่อเหมือนเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่ง หรือบางทีก็เหมือนไฟฉายในความมืดนะคะ
อ๋อ ครับครับ
มันช่วยให้เรามองเห็นความคิด อารมณ์ ความรู้สึกของตัวเองได้ทัน ก่อนที่เราจะแสดงออกไปเป็นการกระทำหรือคำพูด หรือความคิดที่มันวนเวียนซ้ำๆ สติเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะลบปัญหาทิ้งไปได้นะคะ
ครับ
แต่มันช่วยให้เราไม่สะดุดล้มกับปัญหาเดิมๆ หรือตกไปในหลุมพรางทางอารมณ์ซ้ำๆ โดยไม่รู้ตัวค่ะ
มีจุดหนึ่งในเนื้อหาที่ผมว่าเออน่าสนใจมากครับ คือเขาเน้นว่าการหยุดเนี่ยมันไม่ใช่การถอยหลังนะ ไม่ใช่ยอมแพ้ แต่มันคือการดูให้ชัดต่างหาก
ค่ะ
เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทบทวน ได้ทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในใจเราจริง ๆ เนื้อหาเขาเปรียบเทียบได้ดีนะครับว่าปัญหาที่ตอนแรกดูใหญ่มาก พอเวลาผ่านไปแล้วเรามีสติพอ พอมองย้อนกลับไปมันอาจจะดูเล็กลง หรือบางทีเราอาจจะแปลกใจด้วยซ้ำว่า เอ๊ะทำไมตอนนั้นเราทุกข์กับมันขนาดนั้นได้นะ
จริงด้วยค่ะ แล้วการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงนะคะ ตามแนวทางที่ข้อมูลนี้ให้มาเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่การพยายามไปบังคับให้ใจต้องสงบนะคะ แต่เป็นการแค่รับรู้ความคิดหรืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้น โดยที่ไม่ต้องรีบเข้าไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีถูกหรือผิด
อ๋อ แค่มองดูมันเฉย
ใช่ค่ะ แค่มองดูมันเฉยๆ ข้อมูลเปรียบเปรยเหมือนน้ำที่มันขุ่นมากๆอะค่ะ ถ้าเราแค่วางแก้วไว้นิ่งๆ ไม่ไปกวนมัน เดี๋ยวตะกอนมันก็จะค่อยๆ ตกลงมาเอง ใจเราก็จะกลับมาสงบนิ่งได้คล้ายๆกันเลย
ๆ ครับผม ดังนั้นข้อคิดสำคัญที่สกัดออกมาได้จากเนื้อหานี้ จริง ๆ แล้วก็คือ เราไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นคนสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่อาจจะจำเป็นกว่าคือการรู้ทันใจตัวเองให้ได้
อืม
เพราะเมื่อเรามีสติรู้ทัน เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อความคิดลบๆ หรือกลายเป็นทาสของอารมณ์ที่มันพลุ่งพล่านขึ้นมา ผลลัพธ์ก็คือเราจะไม่เผลอไปทำร้ายคนอื่น และที่สำคัญมากๆ คือ ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดหรือการกระทำที่มันเกิดจากความไม่รู้ทันนั่นเองครับ
ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำสุดท้ายที่ข้อมูลนี้ให้ไว้ ก็น่าจะนำไปปรับใช้ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ คือก่อนที่เราจะรีบพุ่งไปทำอะไรต่อ หรือรีบไปไหนเนี่ย ลองหยุดสักแป๊บหนึ่ง หายใจลึกๆครับ แล้วก็ถามตัวเองสั้นๆ ง่าย ๆ ว่า ตอนนี้ใจฉันกำลังอยู่กับอะไร ลองฝึกดูแบบนี้บ่อยๆ
เป็นการฝึกที่เรียบง่ายแต่มีพลังมากจริง ๆ ค่ะ ก็เลยอยากจะชวนให้ลองนำไปขบคิดต่อกันดูนะคะ ว่ามีสถานการณ์ไหนบ้างไหมในชีวิตประจำวันของเราที่ถ้าเราเพียงแค่หยุดสักนิดเดียว ก่อนที่เราจะตอบสนองออกไปตามความเคยชิน มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนผลลัพธ์ของสถานการณ์นั้นไปได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปคิดต่อดูนะคะ